สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่านคลิปนี้เป็นคลิปทำนายในเดือนกันยายนนะคะว่าราศีธนูมกรกุมและมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เรามาดูกันก่อนเลยในส่วนของราศีธนูนะคะ ราศีธนูนี่เหมือนจะร้อนแรงหน่อยๆนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นช่วงที่ว่าได้เงินไหมก็ได้แต่ว่ายังไม่เยอะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราจะเริ่มลงทุนเราจะเริ่มหาอะไรทำเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองนะคะเขาเรียกว่าช่วงวัดใจค่ะในเรื่องของการเงินของคุณ การงานเนี่ยมันจะหมายถึงว่าคุณใช้ความรู้ความสามารถสิ่งที่คุณเก็บสะสมทำให้การงานของคุณโดดเด่นชนะอุปสรรคแล้วก็ปัญหาทั้งปวงได้ค่ะ ส่วนความรักท่านที่มีอยู่แล้วโอ้โห แหมนี่ ความรักไม่ละทั้งชายทั้งหญิงเขาเรียกว่าดวงสมพงษ์เป็นคู่รักที่นี่คู่ทรัพย์เลยนะคะมีเงินมีทองเลยมีความสุขสบายได้ในอนาคตในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ท่านที่ยังไม่มีก็มีโอกาสเจอเนื้อคู่ที่ดีเจอเนื้อคู่ที่ใช่และจะนำพากันไปมีความสุขร่ำรวยค่ะ ไพ่จะบอกอะไรไพ่จะบอกว่าคุณมีพ่อปู่ฤาษีคุ้มครองได้ด้วยให้เคารพครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะคะ นี่พ่อแก่เห็นไหม ก็คือท่านจะคอยช่วยเหลือคุ้มครองคุณไม่ว่าคุณจะอยากทดลองอะไรมีพลังอะไรหรือมีในเรื่องของความรักอะไรก็ตามค่ะชาวราศีธนู ต่อไปชาวราศีมกรนะคะ ค่ะชาวราศีมกรนะคะในเรื่องของการเงินเขาเรียกว่ามันเหมือนว่าเรายังขาดสมาธิขาดความตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการทำงานหาเงินนะคะ เพราะอันนี้คือเขาเป็นไพ่สมาธินะคะดังนั้นเราต้องมีเป้าหมายแล้วก็ต้องเกิดการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาค่ะอย่าอยู่เฉยมันจะทำให้การเงินเกิดมาดีได้ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ในเรื่องของ การงานจะบอกว่าอันนี้ไพ่ขึ้นว่าไม่มีสมาธิและดูไพ่คำนี้สมาธิ เห็นไหมคะ ดังนั้นจริงๆเห็นไหมคุณอยากจะมีเงินคุณต้องมีสมาธินะในเรื่องของเขาเรียกว่าเป้าหมายเรื่องของงานที่ทำไม่ว่าจะเงินเล็กเงินน้อยก็ตามแต่ต้องมีความมั่นคงแล้วก็มีแบบใจเย็นๆนะคะพุทโธอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการนั่งสมาธิก็เป็นการเสริมดวงได้เช่นกัน รวมถึงถ้าเกิดว่าการงานของคุณก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยดูแลคอยสนับสนุนได้ด้วยค่ะ ส่วนความรักนะคะท่านที่มีอยู่แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า มองว่าปัญหาทุกอย่างคุณจะเจอแล้วแหละว่าจะแก้ยังไง ดังนั้นเดือนกันยาก็คือจะผ่านไปได้แก้ให้ตรงจุดเท่านั้นเอง ท่านที่ยังไม่มีอะค่ะก็ต้องดูว่าตัวเองอยากมีไหม ถ้ายังไม่อยากมีก็ไม่เจอเพราะไม่ใช่ปัญหาของคุณแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมีคุณก็ต้องมีรู้ว่าจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้เจอนะคะ ส่วนไพ่จะบอกอะไรไพ่จะบอกว่าเป็นช่วงที่รู้สึกอึดอัดอาจจะป่วยต้องระวังการตากฝนการเป็นไข้นะคะเพราะไพ่ใบนี้คือหนาวหนาวร้อนๆค่ะ ดังนั้นต้องรักษาสุขภาพนะคะ ชาวราศีมกร ต่อไปชาวราศีกุม ค่ะชาวราศีกุมในเรื่องของการเงินโอ้โห เงินดีมากไพ่ชื่อไพ่คำนี้ไพ่ใบนี้คือคำว่าโด่งดังค่ะ คุณต้องทำงาน หรือการเงินต้องทำให้คนอื่นรู้จักรู้ว่าคุณหาเงินยังไงรู้จักการต่อยอดแล้วก็ทำให้มีชื่อเสียงมันจะทำให้การเงินของคุณ ดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการงานนะคะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกลังเลคุณรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำต่อดีไหมจะขยายกิจการดีไหมจะทำโน่นทำนี่ดีไหมให้มีความมั่นใจและทำให้มีชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องของความรักอันนี้ท่านที่มีอยู่แล้วนะคะก็คือมีในเรื่องของเขาเรียกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าจะทำยังไงให้ความรักมีความสุขนะคะคุณแค่มองตาก็เข้าใจกันน่ะดังนั้นก็คือมองว่าโอเคนะความรักอะไม่มีปัญหาอะไร ท่านที่ยังไม่มีอะค่ะ มองว่าจริงๆคุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาตลอดมีคนอยากทำความรู้จักตลอดเพียงแค่คุณเปิดตาเปิดใจเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเท่านั้นนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไม่ว่าจะเหงาจะท้อจะมีปัญหาอะไรก็ตามคุณจะมีคนที่คอยดูแลเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาค่ะดังนั้นก็สามารถที่จะมีความสุขได้ค่ะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของราศีสุดท้ายคือราศีมีน ค่ะชาวราศีมีนนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยระวังเจอคู่แข่งขัน เจอคนอื่นขัดแข้งขัดขาเช่นสมมติเราขายสินค้าตัวนี้อ้าวก็เจอคู่แข่ง มาขัดทำให้การเงินสะดุดได้ ดังนั้นเขาบอกว่าอะไรรู้ปะ เวลาคุณทำงานนี่ต้องอาศัยความรวดเร็วเห็นไหม สินค้าบางอย่างมันเป็นสินค้าแฟชั่นสินค้าที่ได้รับความนิยมอยู่ช่วงหนึ่ง ดังนั้นคือคุณต้องทำอะไรให้ไวทำอะไรให้เร็วไม่งั้นโดนแย่งเงินหมดนะคะ ความรักสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วมองว่าคุณโอเค บริหารจัดการทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณแม่ หมายถึงว่าในฐานะแม่ ในฐานะภรรยา ในฐานะสามี บริหารดีมีความสุขค่ะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีก็มองว่าโอ้โหมีโอกาสเจอคน หล่อด้วยอะ แล้วก็มีฐานะได้ด้วยนะเพราะจุดชุดที่ใส่เห็นปะแล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงไปเพาะกล้ามกันดีกว่า <laughs> ก็มีโอกาสเจอได้เหมือนกัน ก็จะเจอได้ที่ไหนก็ในส่วนของการทำงานก็ได้เพราะไพ่ใบนี้ชื่อเรื่องของการบริหารนะคะ แล้วก็เจอในส่วนของการออกกำลังกายก็ได้เห็นป่ะเพราะเมื่อกี้บอกว่าเพาะกล้ามนะคะเจอในส่วนของพวกไปซื้อเครื่องสำอางเจออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเพราะว่าอุปกรณ์แต่งตัวแต่งหน้านะคะได้ด้วย ค่ะก็มองว่ามีโอกาสเจอขอให้เจอแล้วกันนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของไพ่บอกลายไพ่บอกว่าก็ระวังเรื่องของพวกโควิด การติดเชื้อเห็นปะเนี่ยเขาเรียกว่าบรรยากาศไม่ดีหมายถึงคนรอบข้างอาจจะเป็นก็ได้นะและคุณก็ต้องระวังที่จะส่งผลต่อตัวคุณค่ะ ยังไงก็ชาวราศีมีนก็รักษาสุขภาพดูแลร่างกายกันด้วยนะคะค่ะฝากติดตามในส่วนของเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ดูดวงผึ้งน้อยด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอให้ชาวราศีธนูมกรกุมมีนมีความสุขความเจริญทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ